ตาเบาเบาพอสบายสบายหลับตาเบาเบาพอสบายสบายผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าสบาย ต้องสบายนะจ๊ะขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีให้รู้สึกว่าเลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวกจะได้ไม่ปวดไม่เมือ่อยจะได้ผ่อนคลายจริงจริงสบายจริงจริงอย่ามองข้ามไปนะลูกนะ เี่กับเรื่องการปรับร่างกายต้องให้สบายจริงๆถ้ากายของเราสบายก็จะปล่อยทำให้ใจของเราเนี่ยสบายตามไปด้วยนี่สำคัญนะจ๊ะถ้าร่างกายเราสบาย ก็จะทำให้ใจของเราสบายตามไปด้วยถ้าร่างกายและจิตใจแล้วสบายการที่จะปล่อยใจเข้าไปสู่ภายในมันจังง่ายเพราะนั้นเราให้เวลาตรงนี้สักหนึ่งหรือสองนาทีเนี่ย ในการปรับเนื้อปรับตัวของเราให้ดีในใจอย่ามองข้ามไปนะเมื่อเรารู้สึกว่าทุกส่วนเราสบายดีแล้วแล้วก็ปล่อยวางทุกสิ่งให้ใจเรานี่ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนียไม่รั้งในเรื่องใดๆทั้งสิ้น จะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของเรื่องธุรกิจการงานบานช่องการศึกษาเล่าเรียนเรื่องครอบครัวหรือเ,เรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้ต้องปลดต้องปล่อยต้องวางเรื่องหยับหยาบตั้งทิ้งให้หมดเลยนะจะให้ใจคิ้งคลียงใจโลง่ลงโล่งว่าง แม้แต่เรื่องที่ผ่านมาในอดีตก็ต่างทิ้งไปเรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึงก็อย่าไปนึกถึงให้ใจของเราอยู่กับอารมณ์ปัจจุบันดีเกลี้ยงโล่งลงว่างๆใสๆถ้าเราเกลี้ยงจริงๆนะจ๊ะ สบายทั้งร่างกายและจิตใจแล้วกายภายใน,นยข้างในมันจะกลวงมันจะโล่งม,มันจะโปร่งมันจะเบามันจะสบายขึ้นมาเองซึ่งทำมันโล่งโปร่งเบาสบาย มาเองอย่างนี้เนี่ยการปล่อยใจเข้าไปสู่ภายในทรงกลางก็ง่ายคือใจมันก็จะลงไปเองเลยลงว่างแล้วมันก็จะวืดจิกลงไปตรงที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งจะในบริเวณกลางท้องของเรา ในระดับเที่นเนื้อจะกะดือขึ้นมาสองนิ้วมือจะลงไปเองเลยอย่างง่ายๆเราจะเคลื่อนก็ไปอย่างสบายอย่างมีความสุขนั่งแล้วต้องมีความสุขอย่างน้อยต้งสบายกายสบายใจ อย่างนี้จึงจะไม่ขาดทุนนั่งแล้วต้องปลื้มนั่งแล้วต้องสบายนั่งแล้วต้องมีความสุขตั้งแต่สุขเล็กๆน้อยๆเรื่อยอไปซึ่งพระเราสั่งสมบ่อยๆมากๆเข้าสุขก็มีปริมาณที่ใหญ่โตขึ้นมากเข้ามากเข้ามาเข้า มวลแห่งความบริสุทธิ์ก็จะเกิดขึ้นจากมวลแห่งความสุขทำให้ใจของเราหยุดนิ่งอยู่ภายในเห็นแสงสว่างเห็นดวงใสใสหรอองค์พระภายในได้อย่างง่ายๆมันจะเป็นไปเองนะลูกนะมันจะเป็นไปเองเลย จะเห็นแสงสว่างเห็นดวงเห็นองค์พระอย่างง่ายๆพอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องทำซ้ำๆทำซ้ำ,ำ,ซำบ่อยๆแม้เป็นหมื่นครั้งก็ต้องทำซ้ำๆเพื่อเกิดความคุ้นเคยแล้วก็ชินเป็นในที่สุดประว่าภารกิจนี้เป็นภารกิจที่สำคัญ เป็นกรณียากิจกิจที่สำคัญสำหรับชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์ทีเดียวเราต้องมาสแสวงหาที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงซึ่อยู่ภายในตัวของเรานะจ๊ะคือพระภายในพระธรรมกายภายในคือที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง อยู่ในตัวของเรานี่แหละเกิดมาแต่ละครั้งเป้าหมายที่สำคัญก็คือการที่จะทำระนิพานให้แจ้งสวงสุญบุญสร้างบร,รมีที่สำคัญที่สุดคือหาพระในตัวให้เจอถ้าเจอพระในตัวได้แล้วเนี่ย ชีวิตก็จะปลอดภัยจากอบอยจากวิบากกรรมต่างๆชีวิตก็จะมีความสุขสดชื่นเบิกบานตลอดเวลานั่งก็เป็นสุขยืนก็เป็นสุขเดินก็เป็นสุขนอนก็เป็นสุขจะทำภารกิจ งานงานอะไรมันก็เป็นสุขทั้งนั้นแต่เรามีสุขได้ภัยวันต่อวันชีวิตก็มีกำไรทุกๆวันนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะลูกนะต้องให้โอกาสตัวเองทำอย่างนี้บ่อยๆทุกๆวันโดยไม่มีข้อแม้ข้ออ้างเงื่อนไขใดทั้งสิ้น เพื่อประโยชน์ของตัวเราเป็นประโยชน์ที่สำคัญมากเป็นประโยชน์ทั้งปัจจบุบันอนาคตแล้วก็ประโยชน์อย่างยิ่งที่จะบังเกิดขึ้นกับตัวของเราบุญกุศลมากมายก็เกิดขึ้นอยู่ในกลางกายของเราเป็นสงไขยประมานัง เื่อจะนับจะประมาณไม่ได้ติดอยู่ในกลางกายของพวกเราทุกๆุกคนติดทุกทุกกายที่มีอยู่ภายในในทุกๆุกกายที่มีอยู่ที่สัอนซ้อนกันอยู่ภายในเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จ ในชีวิตแห่งการสร้างบารมีในสังสารวัฏจะไปตัดรอนวิบากกรรมวิบากมาต่างๆเนี่ยหนักเป็นเบาเบาเป็นหายร้ายกลายเป็นดีดีก็เป็นดีเลิศยิ่งยิ่งขึ้นไปบนนี้ได้เกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนแล้ว ราะฉะนั้นในช่วงนี้นะลูกนะช่วงนี้เนี่ยให้รักษาใจให้ใสใสทำใจให้กิ่งเกลียงเพื mm ่อ hmm. ให้โอกาสถังรอนั้นน่ะได้ไปเชื่อมกับกระแสทานแห่งบุญภายในที่เป็นอจินไตยแล้วก็มีมากมายทีเดียว เป็นดวงบุญที่ซนซ้อนกันอยู่ภายในติดทุกกายดวงบุญติดทุกทุกกายอ้ลูกใจนิ่งๆให้ดีนะลูกนะใหายใสๆ,ๆกลั่นจิตกลั่นใจของเราไปเรื่อยๆความปรารถนาของเราที่ตั้งเอาไว้ได้ดีแล้วเนี่ย จะสมความปรารถนาได้แต่ใจต้องใสใสใจตัง้งเกรงเกยงจตกการทำใจให้หยุดให้นิ่งนินุ่มนุเบาเบสบายสบายต่างคนต่างนั่งกันไปเยบเยบนะลูกนะให้ใจใสใสใจเย็นเย็น ใจใสใสใจเย็นๆนะล,ลูกเนานิ่งนุ่มเบาสบายสั่งสมความสุขความบริสุทธิภายในสั่งสมบุญกุศลให้ได้เยอะๆจากหยุดจากนิ่งนีแหละจะเห็นองค์พระก็สั่งสมองค์พระให้เยอะๆ ให้มีองค์พระผุดซ้อนนขึ้นมาขึ้นมาเองอย่างง่ายเราแค่ดูผ่านนดูเฉยเฉยนิ่งๆนะลูกนะอย่าไปเน้นอย่าไปเข้นเพื่อต้องการให้ภาพนั้นชัดเจนอย่างที่เราต้องการ จะทำให้เราสูญเสียความสุขไปความสบายเดี๋ยวจิตมันใจหยาบมันจะถอนขึ้นให้ภาพเป็นทางผ่านของใจจะชัดแค่ไหนก็ช่างให้ดูผ่านๆดูธรรมดาดูไปงั้นๆอย่างสบายสบาย เรามีหน้าที่สั่งสมองค์พระไปเรื่อยๆจะขึ้นมาเจละองสององสามองหรือกี่องค์ก็แล้วแต่ให้มีหน้าที่สั่งสมองค์พระไปดูผ่านผ่านไปเรื่อยๆอ,อย่างเรียบง่ายอย่างไม่มีพิธีรีตอง อย่างสบายสายในลูกเน้อให้ใจใสๆใ,สให้ใจเกลี้ยงเกลี้ยงกลางกายของเราเนี่ยเป็นประดุจอารามเป็นประดุจวัดทีเดียวเป็นวัดพระธรรมกายภายในแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นประดุจวัดร้างเหมือนวัดร้างภายนอก ที่ไม่มีพระวัดร้างคือวัดที่ไม่มีพระจะเป็นวัดรุ่งได้ตั้งมีพระไปอยู่ภายในกายกเราก็เช่นเดียวกันอารามภายในเนี่ยเป็นประดุจวัดล้างมานานแล้วเราต้องฟื้นฟูกันขึ้นมา จากวัดร้างให้เป็นวัดลุ่งให้ภายในนี่มีองค์พระธรรมกายท่านได้เสด็จมาอยู่ประจำวัดอยู่ภายในจะได้เป็นวัดลุ่งกันมาเป็นอาราณศักดิ์สิทธิ์ของเราที่เคลื่อนที่ได้ ที่จะทำให้เราอบอุ่นใจปลอดภัยในทุกคนทุกแห่งจะมีแต่ความสุขกายสุขใจไปตลอดต้องฟื้นฟูขึ้นมาให้เป็นอารามศักดิ์สิทธิ์ให้ได้และก็สั่งสมอารามภายในหรือวัดพระธรรมกายภายในให้มีพระเยอะๆโดยเราต้องดูแลอุปถาก์ท่านให้ดีปัดกวาด กายและใจของเราให้ใสให้สะอาดให้บริสุทธิ์จากอุปกิเลสทั้งหลายจากสิ่งที่เป็นมลทินของใจนะเหมือนเราปัดกวาดลานวัดอย่างนั้นนะแต่เมื่อเป็นวัดภายในก็กวาดด้วยใจใจต้องเกลี้ยงจากเรื่องราวต่างๆ ต้องไม่ไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรัง้งในเรื่องราวอะไรทั้งสิน้นใจเกลี้ยงเกลี้ยงใส่ใส่กระทำอย่างนี้ก็ได้ชื่อว่าเราปัดกวาดอารามภายในให้ใสให้สะอาดพระท่านก็นจะได้มาอยู่ในกลางกายของเราเป็นอารามศักดิ์สิทธิ์เป็นที่พึ่งพิงของเราได้ นยามสุขก็จะเพิ่มปูนความสุขเราได้นยามเรามีทุกข์ก็จะขจัดปัดเป่าทุกข์ได้บอสปรธรรมกายภายในต้องฟื้นฟูขึ้นมานลูกนะให้เป็นวัดลุ่งให้ได้จะได้เป็นป้อมเป็นค่ายเป็นประดุจปราการที่คอยปกป้องผองภัย จากอบายจากวิบากกรรมจากอุปสรรคของชีวิตได้เราได้ทิ้งป้อมปราการเก่าแก่นี้มันนนานแล้วเนะี่ยตอนนี้ต้องฟื้นฟูนให้หวนกลับคืนมาใหม่โดยวิธีการที่ง่ายง่ายสบาย,บายดังกล่าวนั่นแหละคือทำใจให้ใสใสตาใจเกลียง แล้วก็ขยายวัดภายในให้เป็นวัดสาขาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆในทุกหนทุกแห่งสั่งสมองค์พระไปเรื่อยๆท่านจะมาพร้อมประสมบัติใหญ่ทั้งโลกยิยะทรัพย์แล้วก็อรยิยทรัพย์ค็อจะกลันจิตกลั่นใจของเราให้ใส่ เมื่อใจเราใสสมบัติใหญ่ก็จะไหลมาเทมาที่ยากก็จะง่ายที่จะเป็นที่เป็นอุปสรรคก็จะล่มสลายนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะลูกนะต้องให้ใจใสๆใสใจเก่งเกลี้ยงทำอย่างนี้ให้ได้ทุกวันนะจ๊ะ สัพเพพุทธาผลาปตาปเจกานันทิยังพลังอรหันตานันจจเตเชนระคังวันทามิสภโสเททะลาสุขิตาวิลนะพุทธะสันเนอรคาสุขิตาโหตหาสหัสัพเอหิยาทิพิสัพพุทธานุภาเวนะสัพธรรมานุภาเวนะสัพสังขานุภาเวนะสัตธาโสติ